สวัสดีครับพี่น้องมา วันนี้เราได้เมนู ตำแตง ทีเด็ด หมูกรอบพี่น้องเฮ็ดเอง
มาแม่ป้อนข้าวไหม
วันนะ
สวัสดีค่ะสบายดีพี่น้อง
ส่วน ส่วนผักเข้ากันนี่แหละพี่น้อง
ฝนตก
หัวคาวัน อืม
ฝนตกแมันบอก
ใช่แล้ว อืมมัน มือคอยแปดปิด
เอามานั่งนี่
อืม
พี่มานั่งนี่
อืมมาพี่น้อง
นั่งลง
เมื่อขาใหญ่ เอาลองดู อยากซับก็ได้แต่ว่าอย่ากัดเลย
อืมอืมอืม
อืม
ค่อยๆกิน
อืม
อืมพอกับลูก จะมันก็คือกันแท้เนาะ
มัวคามันไหนมันคา
อืม
อืมหมูกรอบความเนี่ย ก็อีดีพี่น้อง
อืม
อืมจนได้พี่น้องคนหน่อยดึงกล่อง
นะ
เอาต่อ แม่เพิ่นว่าให้เรียน
ไม่มี ไม่มีเออก็ ไม่มี อะไรให้ทำไงลบทิ้งหมดแล้วนี่
อืม
เออ ทำไง ทำยังไงแม่ทำแม่แม่แม่ไม่รู้จักแม่ทำไม่เป็นแม่โหลดไม่เป็น
อื
ไม่ใช่จะไปโหลดมานะลบทิ้งเลยนะ
ม แก้ขนาดเลย
คนสวย เธอทำอะไรกินข้าว ทำหมูกรอบ
อืม
หมูกรอบตำแตง
ใช่
อร่อยไหม
แซ่บมาก
ทำยังไงหมูกรอบทำไมมันถึงกรอบ
อบเลย
ไหนแม่จะทำให้ไหนดูซิดูซินี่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  ดูดู ผีหลอกก่อน
อืม
ผีหลอกช่วยด้วย ช่วยด้วยเหมือนแล้วแม่จะพิมพ์คำว่าผีหลอก ผีหลอก
นี่เนื้อมัน
ผีหลอกเด็กเนี่ย
อืม ใครไม่ปล่อยไปมันสิสิเก่งหยาบเลย วันนี้เฮ็ดใหม่ อันนี้เขาตู้เย็นเสียมั้ย อืม
ผีเปรต
กินน้ำพอปะ
ชีมห่อนๆได้เลยบูมานาน
เจ้าว่ากินปะ
บ่ได้เขาบ่ได้อยาก
นี่มึงแซ่บแบบ
บ่อยากชิมกับบ่อยากเพราะว่าข่อยอิ่มแล้ว
อืม
แต่กินแต่แล้ว
อืมมันครับ
ผีหลอก
อืม
ผีเปรต
เด้อพี่น้อง อืม
มานานนี่เกาบาดเบิดแขนขา ตายมีแต่แมงบาดนี่เออ อืมไอเพชรไอลายอยู่เลย
นี่มันยุ่งหลายอืม
เปิดทำไมอ่ะ
เปิดให้เรากินเหนียว
อะไรอ่ะ
ลืม
คืออะไร
นี่
พูดสิ
สูตับ
เออ สุนัขก็สุนัข
นี่
อะไรล่ะ
นี่
คืออะไรนั่นน่ะ
เป็นนี่
อันนี้คืออะไร
นี่ เจ้าหญิง
คน
นี่
เรื่องเจ้าหญิง
นี่
ผีหลอกเหรอเป็ด ผีเป็ด ไหนพูดสิ
นี่
ผีเป็ดน่ะนะ เออเนาะเนาะ นี่นี่นี่ต้องพูดด้วย ไม่ใช่จะไม่ให้แม่พูด แม่ขี้เกียจพูดมานานไม่ใช่แม่ไม่ใช่มานาจะมาสอนแม่
อืม
แม่ต้องสอนหนูหนูรู้เปล่า เออ ไม่ได้จะมาถามแม่นี่คืออะไรนี่นี่
อืม เอาแม่เป็นคนตอบคนเนี้ย
เออ
นี่
ผีเปรต ผีหลอก อืม ก่อน
อืมตอบเบิ่ง อืม
มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ฮ้องไห้
อืม ให้เป็นมุดอันเนี่ย ปั้นหนึ่ง
มานากินข้าวไหม ไหนมาดูดิหมูอะ
นี่ คน
คนใช่เขาเรียกคนลูก ผู้ชาย
นี่ นี่
ไปดูสิขึ้นไปกดกดเอออันนี้คืออะไร
นี่ นี่
คืออะไรอ่ะ ฮะ
นี่
คน
นี่
ผู้ชาย ผีหลอก
อืมจำจำ
เข้าใจหรือเปล่า
นี่ เราเรียน
ลกเออ
นี่
นักเรียน นักเรียนคุณครู
แม่นี่ดีบ่
นักเรียนใช่ นักเรียนเนี่ยเหมือนมานาเนี่ยเห็นไหมนักเรียนเหมือนน้องมานา นักเรียนเหมือนหนูไงลูก
อื
รู้หรือเปล่าคะ
ม
มานาเรียนเก่งหรือเปล่าไม่ถามอ่ะ ร้องเพลงได้หรือเปล่าไปโรงเรียน ร้องเพลงกระต่าย ร้องเพลงร้องเพลงกระต่าย คนสวยของแม่
เองได้คุณครูอ่ะ
คนเก่งแม่
หักหลายไปหน่อย
คนเก่งเอ้ยแม่ตัดผมมาให้ด้วย
อืม
ตัดผมมาให้มันเสาร์
อืม อืม อืมแซ่บพี่น้อง อืม อืม
กินบ่นี่ เราก็กิน
อืม
เขามาลากก็กิน
อืม
อร่อยแม่ก็เอาหมูใส่ด้วย กินข้าวไหมล่ะกินข้าวกับหมู
อืม
กินข้าว
หมูย่างเลยอืม
ลองเอาซีนเอาซีนใส่คำเขาป้อนลูกนะ เห็นลูกเป็นยังดอก
นะคะ
อืม
กินยูหมูน่ะ คนสวยคนสวยของแม่เนี่ยเอ้ยตรงนั้นพี่น้องใส่ชุดเซ็กซี่ ฮันฮันฮันผีหลอก
เดี๋ยวบอกเขาจะมากินเขา
เสียงอะไรอ่ะ
แม่นั่งลงกำลังกิน
นั่งลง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 
อืมกำลังกินกำลังกิน
เสียงมองม่วงมันที่สังกะ
เสียงมะม่วงเสียงมะม่วง
ใส่
มะม่วงหล่น
หล่นที่สังกะสี
มะม่วงหล่นใส่รังกะสีข้างบ้าน ไป โอ้แต่กินพี่น้องเลย
กินเยอะๆมันจะได้โตเร็วๆผอมยังเลยเนี่ยเราอะ มะนาวนี่ก็พร้อมจะไว้ลูกแล้วเนี่ย กินนมกระดูดกองบ่ถามหาขวดนะเด้อพี่น้อง บ่ถามหาขวดแล้วแม่บอกว่าขวดนะมันเหม็นมันเน่า
อร่อยมากเลยอร่อยมากลูกเอาละเอาละอืมจริงแต่ว่า อืมตัวมือในพี่น้อง อืมแล้วแต่อารมณ์เลยพี่น้องเดี๋ยวเอาสำหรับ
กำลังใจ กำลังใจ
อืมโอ้ยดีใจเลยพี่น้อง
จากใครหนอ
อืม
ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
มันแสบเด้พอเห็ดแสบเด
ให้ค้วามรัก
พอเห็ดแสบเด้
และกำลังใจ
แสบพอใคร อืม อืมเก่งยังเลยเอาปล่อยเล่นเลย
เพลงคราวบ่ได้เล่นเบิ่งหนัง
<laughs> กินข้าว โอ้เออ มามาน้ำน้ำน้ำ
อ้าวอ้าว น้ำน้ำพุ่นขวดน้ำข้างหน้า
เออ นี่น้ำน้ำ
อืม คำเข่าได้หามาตูม
ไปทำดาไม่ได้น้ำหรอกผมไม่อยากกินนะบอก
อืม
เอาเร็ว โอ้ยเยี่ยมเลยขอโทษพี่น้องเปิดก็อิ่มเยี่ยม
กินน้ำเยอะๆ
อืมพอคือดีใจแต่ว่าโอ้ยพอดีใจเด้ อร่อยใช่ไหมลูก อืมแมลงมันนอนรับดีขนาดนั้นกินข้าว นั่งท้องตึง
เขาก็กินทุกวันนั่นแหละพ่อ
บอความหมายเขากินครับอันนี้นะ
เมื่อคืนเนี่ยกระเด้อชวนแมวมากินข้าว
อืม
จนหาทุ่ม มาม่าหิวข้าวว่ะสันกินข้าวไข่ว่ะสัน เอิ้นแม่นะเอิ้นมาม่าบ่เอิ้นแม่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอิ้นตามการ์ตูนเอิ้นตามหนังเด็กน้อยคู่มือนี่เขาเอาเอง
อืม
เฮาอยากให้เขาเอิ้นแม่นะ
ผมบอกเอง มันแซ่บไม่ดีนะหมูข่อยมัน พอเยี่ยม
ตายแล้ว
เป็นยังพอก็ยังข้ามซ้ำนี่พออยากให้เขาอิ่ม
งง
เออ
หมูหนะอย่าเห็ดตอนใหญ่แล้วมันติดคอ
บ่ติดแต่เขาหย่ำไปแล้วมาหน้าเขาไม่เกี่ยว
หูยุยำแต่เขาไม่ค่อยยำนี่แหละปัญหา
ยำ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 เคี้ยวก่อนนะลุงนะเคี้ยวก่อนนะ
อืมอย่าเพิ่งกลืนเด้อ
เพิ่งคืนนะ
เข้าโรงพยาบาล นอนโรงพยาบาลอย่างนี้นะรู้หรือเปล่า นอนโรงพยาบาลค่ะเขาเรียกนอนโรงพยาบาล มานาเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยหนูก็ต้องนอนโรงพยาบาลรู้หรือเปล่า
อืม
ฮะ ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ พ่อแก่ไปมานาก็ต้องพาพ่อไปไปหาหมอ พ่อนี่แม่บอกไว้เลยฟันธงไว้เลย อันแม่ พาอีพ่อไปเอายาเบาหวานมากิน
แต่สร้างแบบมันต้องมาหน้ารับลิ้นยามือใดตายกับว่าเสียดายพอนะ
ยังเรียนพิเศษอยู่นี่สิได้รับง่าย สิได้รับง่ายไหมเนี่ยยังเรียนพิเศษอยู่นี่
รับง่ายต้องมีกำลังใจเนาะ
ยังเป็นเด็กพิเศษพิเศษอยู่นี่
แต่ก็ยังหาบ้านเช่าอยู่นะพี่น้องเด้อ เพราะว่าอันนี้มันก็ แพงสำหรับผู้ข่อยเนาะ ก็จะหามันถือลงกว่านี้อยู่เพื่อลูกข่อยเรียนหนังสือ
อย่าคิดไปต่างๆนานาเด้อว่าถือไรออกบ่มีเงินจ่ายค่า
บ่ ยังอยากออกเพื่อ
จะหมดสัญญาแล้ว
จะหมดสัญญา อืม
บ่อยากเซ็นสัญญาต่อเข้าใจบ่
บ่อยากเซ็นต่อแต่คันหาคันใดก็อยู่นี่ละ คันหาได้ก็ไป
จืดดือ
ก็อยากหามันแบบ
ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะแบบอยู่แบบคนมักเกี่ยวติดท้องไร่ท้องนา
อันนี้มันบ่มีทองให้ทองหน้า
อยู่อยู่ในเมือง
อยู่ในเมือง อยากไปหาหน่อไม้หน่อมันก็ยากไกล
กินไหม
เอาตุ๊กตาการ์ตูนกระเต้นกระดองกระแดง
ห่วย โอ้ยกินข้าวหลายเลย
มันดื้อ
มาติดมันจังหน่อยจะได้อ้วน
อร่อยไหมคะ
ยังไงครับบ่สุภาพบอกขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ
อร่อยไหมคะคนสวย
เอาโอเคลาพี่น้องครับแม่
อ่าบ๊ายบาย
ครับ